สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่วัดสหกรณ์นะครับเพื่อนๆเป็นนัดวันจันทร์ตอนเย็นนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมร้านโตเกียวเนยกรอบนะครับเพื่อนๆ โอ้ นี่กำลังทำเลยนะพ่อค้านะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับพ่อค้า
โตเกียวเนยกรอบ
โตเกียว
เนยกรอบ
เนยกรอบนะครับ
ครับ
มันเหมือนโตเกียวพวกที่ทำตามร้านทั่วไปไหมฮะหรือไม่เหมือน
เหมือนกันครับเพียงแต่นี่เป็นแป้งกรอบ
อ๋อเป็นแป้งกรอบนะ โอ้นี่เนยนะสีน่ารับประทานเลยอันนี้เป็นเนยอะไรครับเนี่ยเค็มหรือว่าจืดฮะ
เป็นเนยจืด
อ๋อเป็นเนยจืดนะ นี่เป็นวิธีทำนะเพื่อนๆ ขายยังไงครับลูกค้าพ่อค้า
ชิ้นละ2 บาท
ชิ้นละ2 บาทนะอันนี้เขาก็บรรจุถุงไว้แล้วนะถุงละ20ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆมี30มี50แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อันนี้อะไรครับนมเหรอฮะ
นมครับ
นมนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณ10 นาที
อ๋อประมาณ10 นาทีนะ เดี๋ยวเพื่อน อ๋อต้องไปใส่กล่องไว้ไม่ให้มันเหนียวหรือไงฮะ
ต้องพักไว้ก่อนครับมันถึงจะกรอบ
อ๋อต้องพักไว้ก่อนนะถ้าร้อนๆไม่กรอบนะฮะ
ใช่
อ๋อ ขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันจันทร์ครับ
ทุกวันจันทร์ตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
ตลาดเปิดบ่าย 3 โมงถึง 2 ทุ่ม
บ่าย 3 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับเพื่อนๆ
ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม อ๋อแล้วเราก็กรีดนะ เรียบร้อยแล้ว1 อันนะครับ ครับพ่อค้าครับเดี๋ยวไงฝากร้านหน่อยครับว่าร้านเรา ขายที่ไหนบ้างฮะ
โตเกียวเนยกรอบนะครับตอนเช้า
ครับ
ที่ตลาดนัดกินเบลทุกเช้าเลยครับ
อ๋อครับผมโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจหรือว่าติดใจรสชาติก็ตามไปซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ